เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda นะครับ Honda Civic ปี เก้าเจ็ด นะครับ รถสวยๆถูกๆเลย สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง Civic ตาโตนะครับ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท รถบ้านนะครับ สีอาจจะมีตำหนิริ้วรอยบ้างโดยมากเป็นที่กันชน แต่ตัวบอดี้เดิมๆนะครับตัวบอดี้เดิมๆบางๆ ไม่มีรอยชนหนักล้อแม็กเงาวับ เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เกียร์ออโต้ เครื่องเกียร์ดีนะครับ แอร์เย็น ใช้น้ำมันเบนซินนะครับ น้ำมันอย่างเดียว สีสันก็มีตำหนิริ้วรอยบ้างครับ โดยมากเป็นที่กันชนนะครับ กันชนหน้าหลัง ห้องเครื่องเดิมๆ สะอาด คันหน้าเดิม ไม่มีรอยชนหนัก รูน็อตยังกลม รอยพับจากโรงงานยังอยู่ครบ ขายเพียง สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทเอง รถมีเล่มนะครับ รถบ้านมีเล่มครบโอน พิกัดดูรถอยู่โคราชครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อน ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย จะนัดดูรถนัดทดลองขับ หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อกับเจ้าของได้ครับ ทางเราเพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อกันเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ